สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานนะคะของชาวธาตุดินเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเวลานี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานนะคะของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ มาดูกันเลยนะไพ่ขึ้นพลังงานนะคะ ห้าไม้เท้านะ เด็กถือเหรียญนะคะ The Hermit ค่ะ แล้วก็มีพลังงาน The Strength นะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ เราอยู่กันกับ topic นะคะ ดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหก นะคะ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ก็เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ก็ลองรับฟังดูนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าพลังงานในคลิปนี้นะคะ ไม่ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะ แต่ถ้ารู้สึกว่าตรงกับพลังงานของตัวคุณก็ลองคำนำคำแนะนำเนาะ จากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ต้องบอกว่าไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงนะคะ เป็นพลังงานภาพรวมนะจ๊ะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุดินที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนี่ย ไพ่ขึ้นพลังงาน ห้าไม้เท้านะคะ เด็กถือเหรียญ The Hermit แล้วก็ The Strength นะคะ ดูแล้วเหมือนพลังงานตัวตนของคุณในช่วงเวลานี้น่าจะอยู่ในจุดของการที่มีอีโก้เนาะ มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ มันมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างในความรู้สึกนะคะ คนคนนี้นะ ชาวธาตุดินเองเนี่ยที่เข้ามารับชมมนว่าคุณน่าจะเหมือนกับมีความมั่นใจในตัวเองด้วยนะคะ ในช่วงเวลานี้หรือเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ ให้เวลากับตัวเองมากๆนะคะ มีโลกส่วนตัวนะคะ หรือมีมุมมองที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเป็นทิศทางโอกาสทางความรักที่มันเป็นแนวทางของการต้องใช้คำว่า เป็น เป็นการที่เรารับรู้เหมือนเรียนรู้ความต้องการของตัวเองด้วยได้ชัดขึ้นนะคะ แล้วก็คุณมีเวลาให้กับสิ่งที่ตัวคุณเองให้ความสนใจงานอดิเรกความชอบอะไรต่างๆนะคะ พลังงานในช่วงเวลานี้นะมนว่าอาจจะอยู่ในจุดที่ได้มีการเริ่มต้นพูดคุยหรือว่าในการเริ่มสานสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะคะ หรือคุณอาจจะอยู่ในจุดที่เริ่มต้นทำธุรกิจการงานนะคะ ต่อยอดในเรื่องราวของการเงินด้วยก็ได้ ลักษณะพลังงานในช่วงเวลานี้นะคะ มนว่าอยู่ในจุดของการที่ พยายามที่จะต่อยอด อืม ในเรื่องราวของความมั่นคงต่างๆนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกันมองหาความสัมพันธ์ที่สามารถตอบโจทย์นะคะ ในเรื่องราวของความมั่นคง ตอบโจทย์ในเรื่องราวของ การที่สามารถไปต่อได้จริงๆอะ ไปในทิศทางที่ต่อยอดในเรื่องราวของความมั่นคงในชีวิตนะคะ เป็น partner ที่จะไปกันต่อได้ หรือว่ามองว่าเออเป็นความสัมพันธ์ที่ เราก็สามารถบริหารจัดการได้ manage สถานการณ์ต่างๆได้เนาะ ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ มนมองว่าน่าจะอยู่ในจุดของการที่ตัวคุณพยายาม manage เรื่องราวต่างๆ บริหารจัดการสิ่งต่างๆ ให้มันออกมามีความแบบสมดุลลงตัวมากที่สุด หรือมีความรู้สึกว่าเออเราสามารถที่จะเอาอยู่กับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ตระหนักรู้อะไรหลายอย่างเกี่ยวกับตัวของตัวเองนะคะ การเป็นตัวตนก็ค่อนข้างชัดนะคะ อืม ชัดมากๆ เราก็รู้สึกว่าเออตัวคุณก็ให้เวลา take time กับตัวเองแบบเต็มที่มากๆด้วยในช่วงเวลานี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานของคุณเพิ่มเติมนะคะ พลังงานของคุณในช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรเอ่ย ไพ่ขึ้น The Emperor นะคะ Seven of Pentacles ค่ะ มีไพ่พลังงานเด็กถือไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้า แล้วก็มีพลังงาน สิบเหรียญนะคะ ขึ้นมานะ ถ้าในช่วงเวลานี้นะคะ มนมองว่าน่าจะอยู่ในจุดของการที่ชาวธาตุดินเองนะคะ คุณตั้งเป้าหมายความรักความสัมพันธ์นะคะ ในทิศทางที่ต่อยอดในเรื่องราวของความมั่นคงและการเติมเต็มความรู้สึกจริงๆนะคะ เป็นพลังงานที่มาในรูปแบบของความมั่นคงเนาะ การ celebrate การแต่งงาน การมั่นหมายแบบนี้นะคะ คือมองหาความสัมพันธ์ไปในเวนั้น คือไม่ได้มองหาแค่ความสัมพันธ์ที่เป็นการคบกันแบบฉาบฉวยนะคะ หรือว่า คบกันเพราะว่าไม่มีใครเข้ามาอะไรแบบนี้ไม่ใช่ คุณมองหาคนที่จะเข้ามาเป็นแบบ แนวทางต่อยอดเป็นคู่ชีวิตอะไรแบบนี้เลยนะคะ พลังงานในช่วงเวลานี้เหมือนกับอยู่ในจุดของการประเมินดูสถานการณ์สิ่งต่างๆอยู่ด้วย หรือว่าหลายๆคนนะคะ น่าจะกำลังเรียนรู้หรือว่าศึกษากับใครบางคน ถ้ามีคนที่เข้ามาหาชาวธาตุดินในช่วงเวลานี้นะ The Emperor ขึ้นมาเนี่ยมนมองว่าเป็นทิศทางของการที่คุณ จะมีเหตุมีผลนะคะ ในการคิดหรือว่าทำอะไรมากขึ้นนะคะ คุณมองหาความสัมพันธ์ที่เป็นความมั่นคงจริงๆ สามารถพูดคุยกันได้นะคะ ในรูปแบบของแบบการเป็นผู้ใหญ่พูดกันด้วยเหตุและผลนะคะ มีวุฒิภาวะ แล้วก็ มากไปกว่านั้นหลายคนอาจจะได้เจอได้เจอคนที่มีอายุมากกว่าเข้ามาในความสัมพันธ์ในช่วงเวลาต่อจากนี้ด้วยก็ได้นะ เป็นพลังงานของคนที่ เขา มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีลักษณะการเป็นบอส การเป็นเจ้านายแบบนี้นะ อืม มีความเป็นผู้ใหญ่หรือว่าแนวความคิดของเขาอะค่ะ ค่อนข้างที่จะโตนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันพลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะของ ดวงความรักภาพรวมเนาะของชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์เนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมนี้นะคะ ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ พลังงานดวงความรักนะคะของชาวธาตุดิน พลังงานภาพรวมนะคะ ครึ่งเดือนหลังพฤษภาคม หกเจ็ด นี้นะ ไพ่ขึ้นสองดาบนะคะ มีไพ่พลังงานหนึ่งถ้วยนะคะ มีพลังงาน Knight of Cups นะคะ มีพลังงาน Knight of Wands นะคะ แล้วก็มีพลังงาน Six of Pentacles นะคะ โอกาสช่วงเวลานะคะ ตอนนี้นะมนว่าถ้าดวงความรักของคุณนะคะ เป็นในทิศทางที่คุณน่าจะได้มีโอกาสมีทางเลือกนะจ๊ะ ไพ่ขึ้นพลังงาน สองดาบขึ้นมาเนาะ เหมือนเป็นโอกาสทางเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีทิศทางที่จะมีคนเข้ามาขอโอกาสทางความรักจากคุณด้วย พลังงานหนึ่งถ้วยเนาะ แล้วก็มีโอกาสในรูปแบบของ Knight of Cups นะคะ มันว่าคนที่เข้ามานะ จะค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีบุคลิกภาพดี มีความแบบอัธยาศัยดีนะคะ ค่อนข้างที่จะตรงใจคุณอยู่เหมือนกัน แล้วก็มองว่าลักษณะค่อนข้างจะ มีความ friendly ขี้เล่นนะคะ คนคนนี้น่ะน่าจะดูดี แล้วก็เป็นที่จับตานะคะของหลายๆคนเลยทีเดียว พลังงานในช่วงเวลานี้นะคะ อยู่ในจุดของ การ sharing อะไรบางอย่างเนาะ การได้แชร์ การได้แบบ เรียกว่าแบ่ง แบ่งปันเรื่องราวอะไรต่างๆ ระหว่างกันและกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาเนี่ย มนว่าต่อจากนี้นะ จะตอบโจทย์นะคะ ในเรื่องของความแฟร์นะคะ ที่คุณมองหาแบบว่าการที่แบบการให้การรับสิ่งต่างๆนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ที่รู้สึกว่าเออเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีความแบบเท่าเทียมกันเลยในรูปแบบของการให้การรับในความสัมพันธ์นะคะ ต่อจากนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้เจอได้เจอกับความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์คุณมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าแบบว่าการให้การรับแบบเท่าเทียมทุกอย่างแฟร์หารครึ่งอะไรหมดแบบนั้น แต่มันจะมีในเรื่องของการได้แชร์ริ่งนะคะ เรื่องราวระหว่างการแบ่งปัน อ่า เรื่องราวต่างๆนะคะ ในการพูดคุยหรือว่าเป็นในเรื่องของชีวิตประจำวันนะคะ มันจะมีการ แชร์ในหลาย ๆ เรื่องแล้วคุณเองก็รู้สึกว่าโอเคอะอยู่ในระดับที่ตัวคุณเองรู้สึกโอเค ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดใจหรือรู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่แบบว่าตัวคุณเสียเปรียบหรือว่าถูกเอาเปรียบอะไรนะคะ เป็นลักษณะนี้ พลังงานมันก็เลยมีความสบายใจมากยิ่งขึ้นนะ แต่ก็อาจจะอยู่ในจุดที่คุณอาจจะต้องเลือกหรือว่าตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าอาจจะมีโอกาสทางความรักหรือว่าคนที่เขาเข้ามาในความรู้สึกที่ดีมี passion ร่วมกันกับคุณเนี่ย อาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งนะสำหรับบางคนนะคะ แล้วก็อยู่ในทิศทางที่คุณอาจจะมีความลังเลในความรู้สึกว่าเออเราจะตัดสินใจในการเลือก choice ไหน way ไหนดีนะคะ ช่วงเวลานี้ก็มองว่าน่าจะได้มีโอกาสดีๆ หรือมีคนที่ตรงใจเหมือนกันนะคะ คือแบบว่าตรงใจนี่คือตรงตาม type หรือว่าสเปกของคุณที่คุณเคย plan ไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้ว่าสเปกของคุณเนี่ย ลักษณะบุคลิกนะคะ ท่าทางอะไรต่างๆ น่าจะต้องประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะพลังงานนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ พลังงานในเรื่องของดวงความรักนะคะ ครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรอีกคะเพิ่มเติมนะไพ่ขึ้นแปดไม้เท้าค่ะ มีพลังงาน Seven of Swords นะคะ เจ็ดดาบ Queen of Pentacles นะคะ มีพลังงาน ห้าเหรียญเนาะ เรารู้สึกว่านะคะ คุณจะมีความแบบระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะ ระมัดระวังในเรื่องราวของการที่จะเรียนรู้ทำความรู้จักนะคะ ใครหลายๆคนเนาะ คือมันมีแนวโน้มของการที่จะเกิดเป็นความรู้สึกว่าเออ มันจะมีการส่งข้อความนะคะ การสื่อสารกันที่มากขึ้น หรือคุณอาจจะได้รับข่าวคราวนะคะ ที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้ข่าวดีข่าวคราวข่าวสารการอัปเดตเรื่องราวต่างๆจากคนที่คุณรอคอยนะคะ แล้วก็มันมองว่าเป็นทิศทางที่อยากจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ คือในตอนนี้เนี่ยมองว่าเหมือนกับตัวคุณเองก็ยังรู้สึกว่า ช้อยส์หรือว่าตัวเลือกนะคะ โอกาสที่เข้ามาในชีวิตยังไม่ได้ตอบโจทย์เราจนถึงขนาดนั้น แต่เป็นทิศทางที่มองว่าเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับ อ่า เราก็ระแวดระวังในความรู้สึกเราด้วย แบบไม่กล้าที่จะถลำลึก หรือไม่กล้าที่จะมีความรู้สึกว่า เออ คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้อย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะกังวลว่า เออ อาจจะมีอะไรปกปิด ปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ไหม ประมาณนี้นะคะ เพราะตัวคุณเนี่ยมองหาความสัมพันธ์ที่แบบไม่หวือหวานะ บอกเลย เน้นในเรื่องของความเรียบ เรียบง่ายนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องราวของความมั่นคง ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรเพิ่มเติมนะคะ มาดูซิว่านะคะ ลักษณะของคนที่เขากำลังจะเข้ามาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ลักษณะของคนที่เขากำลังจะเข้ามานะเป็นยังไงเอ่ย พลังงานขึ้นสามดาบนะจ๊ะ มีอะไรจ๊ะ Page of Wands นะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ คนที่กำลังจะเข้ามาหาชาวธาตุดินนะคะ สองเหรียญ The Hermit นะคะ แล้วก็ Judgment นะ คนว่าหลายคนอาจจะเป็นคนที่เคยมีประเด็นนะคะ ในเรื่องราวของแบบว่าความเศร้าความเสียใจที่เกิดขึ้นในอดีตแบบนี้ได้นะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน สามดาบขึ้นมาเนาะ ลักษณะเป็นเหมือนกับ โอกาสที่ต่อกันติด มี passion มีความชอบอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ ระหว่างตัวคุณกับเขาคนนี้ที่กำลังจะเข้ามานะคะ เขาอาจจะอยู่ในจุดของการเริ่มต้นนะคะ การงานนะคะ ธุรกิจการงานอะไรใหม่ๆอยู่ได้นะ ในช่วงเวลานี้ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ อ่า สมดุล balance นะคะ พยายามที่จะ balance เรื่องราวต่างๆ จัดการสิ่งต่างๆ ให้มันอยู่ในจุดที่ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ มนว่าเขาจะมีการวางลำดับความสำคัญ อ่า สิ่งต่างๆในชีวิตใหม่นะ ในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงาน ครอบครัวนะคะ หรือว่าถ้า step ต่อไปที่เขาอยากจะมีความรักความสัมพันธ์นะคะ ความทุ่มเทหรือว่าเวลาสิ่งต่างๆ เขาก็จะพยายามบริหารจัดการให้มันออกมาอยู่ในจุดที่แบบดีขึ้นนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องราวต่างๆ มันสามารถที่จะไปต่อได้ในทิศทางที่โอเคเนาะ คือจะไม่ได้พยายามแบบว่า เรารู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยถ้ามีปัญหาหรือว่ามีเรื่องราวอะไรที่ต้องปรับต้องแก้นะคะ จะเป็นในลักษณะของการพยายามที่จะ balance สิ่งต่างๆ ให้มันมีความแบบลงตัวมากยิ่งขึ้น ในการแก้ไขปัญหานะคะ ช่วงเวลานี้มันบอกเลยว่าลักษณะของคนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวนะคะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็มีมุมในรูปแบบที่เป็นการให้เวลากับตัวเองอะค่อนข้างเยอะ มีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รับรู้ความต้องการของตัวเอง จุดตรงเนี้ยมันลิงก์กับพลังงานของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของงานอดิเรก สิ่งที่สนใจ หรือว่าการที่เป็นความสนใจในการแบบเทคคอร์สอะไรเพิ่มเติม ก็อาจจะทำให้คุณแบบได้เจอได้เจอกับเขาด้วยก็ได้นะคะ พลังงานมันเป็นในทิศทางของพลังงานสิ่งเก่าๆได้นะ ไพ่ขึ้นพลังงาน Judgment นะคะ อืม ขึ้นมาในช่วงเวลานี้เป็นในลักษณะของโอกาสนะคะ สิ่งเก่าๆเนาะที่เกิดขึ้นนะคะ อ่า มนว่านะคะ มันมีในเรื่องของสิ่งเก่าๆในการฟื้นฟูขึ้นมาด้วยนะ พลังงานในตรงนี้หรืออาจจะอยู่ในจุดที่เป็น เหตุเป็นผลนะคะ กับสิ่งที่เป็นผลของการกระทำก่อนหน้านี้ หรือมีความเข้าใจในเหตุและผลนะ คนคนนี้เนี่ยมนมองว่าเขาค่อนข้างที่จะมีวุฒิภาวะอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ คนคนนี้เข้ามาเหรอ มันจะมีในรูปแบบของพลังงานการอยากปลดปล่อยอะไรบางอย่างให้เป็นอิสระมากขึ้น การอยากขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับใครที่เป็นพลังงานคนเก่าๆระหว่างกันและกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าความรู้สึกนะคะ ของคนคนนี้ที่มีต่อคุณนะคะ ชาวธาตุดินในช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างนะ Queen of Wands นะคะ ห้าดาบค่ะ พลังงาน สองไม้เท้านะคะ มีพลังงาน The Hierophant นะคะ มีพลังงาน The Devil นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เรารับรู้ได้ถึงสิ่งเร้าพลังงานอะไรต่างๆมากมายนะคะ โอกาสทางความรักเนาะ เรารู้สึกว่านะคะ คนคนนี้เนี่ยเขารับรู้ได้นะว่าคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ อา นะคะ ถามว่าคนคนนี้เนี่ยในตอนนี้รู้สึกยังไง มนว่ามันมีพลังงาน บางอย่างเป็นความพันผูกหรือเป็นแรงดึงดูดระหว่างตัวคุณตัวเขานะคะ ตัวเขารับรู้ได้ถึงพลังงานนะคะ ในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็มันบอกเลยว่าเขามองว่าคุณ อ่า ค่อนข้างที่จะมีความเข้าใจ เข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่าง เข้าใจโลก เข้าใจความเป็นไป เหตุและผลสิ่งต่าง ๆ นะคะ ลักษณะมีในรูปแบบของการที่ อยากจะปล่อยวางกับปัญ ปัญหาบางอย่างด้วยนะคะ อืม ไพ่ Hierophant ขึ้นมานะคะ ถ้าสำหรับใครที่ มีประเด็นนะคะ มาก่อนหน้านี้มนว่าก็มีในลักษณะของการอยากปล่อยวางกับเรื่องราวกับปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ พลังงานในช่วงเวลานี้ ไพ่ขึ้นห้าดาบมาด้วย รู้สึกว่าความรู้สึกที่มีต่อคุณนะ มนว่าถ้าก่อนหน้านี้มันมีประเด็นอะไรอะ เขาก็มองว่าเออในความสัมพันธ์นี้นะ มันอาจจะมีในเรื่องราวของ ปัญหาอุปสรรคอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่แบบเป็นความแบบ ราบเรียบเสียทีเดียวนะคะ พลังงานในตอนนี้น่าจะอยู่ในจุดของ การที่ได้มี passion นะคะ หรือว่ามีมุมมองนะคะ ในรูปแบบของ ความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นเนาะ อ่า คนคนนี้เขามองมาแล้วอาจจะรู้สึกว่าคุณเองอะมีคุณสมบัติอะไรบางอย่างที่ตอบโจทย์ในเรื่องราวของ partner นะคะ การเป็นคู่ชีวิตนะคะ หรือสิ่งที่เขา planning ไว้ในอนาคตก็ได้ เขาน่าจะมีการ plan อะไรบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนาะ ไม่ใช่แค่ เอ่อ การ plan แค่วันนี้พรุ่งนี้นะคะ มนมองว่าคนคนนี้เวลา plan อะไรแล้วเนี่ย เป็นการ plan ไปถึงระยะยาวเลยทีเดียวนะคะ ในมุมมองเรื่องความรักของเขานะ ส่วนตรงนี้เหรอ คิดว่าน่าจะเป็นทิศทางของโอกาสทางความรักที่เรามองว่าเขารู้สึกได้ถึง passion พลังงานบางอย่างนะคะของตัวคุณนะคะ เป้าหมายความสำเร็จจุดมุ่งหมายในชีวิตนะคะ ที่น่าจะตอบโจทย์และเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเอออยากที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าความประทับใจอะไรที่คนคนนี้เขามีต่อชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกรพฤษภกันนะคะ ไพ่ขึ้นเก้าดาบนะคะ Knight of Cups มีพลังงานเด็กถือเหรียญนะคะ สามไม้เท้า ก็มีพลังงานสี่ดาบนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ มนว่าความรู้สึกความประทับใจนะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ ฮีลจิตฮีลใจตัวเองได้ดีอะ เป็นคนที่ฮีลตัวเองเก่งนะคะ มีลักษณะของมุมมองของการที่แบบ รู้จักพักกายพักใจ มีช่วงเบรก มีช่วงชะลอ หรือว่าเป็นคนที่รักษาใจตัวเองได้ได้ดีมากๆนะคะ คือไม่ได้รอคอยให้ใครเข้ามาฮีลตัวเองนะ คุณก็ฮีลตัวเองแบบได้ดีมากๆนะ พลังงานในช่วงเวลานี้นะคะ มนว่าเขามองว่าคุณมีเสน่ห์นะคะ เป็นคน friendly นะคะ หรือว่า ค่อนข้างที่จะมีบุคลิกภาพดีเลยทีเดียว เวลาที่เขาได้เจอได้เจอได้คุยหรือว่ามีการ เรียนรู้อะไรบางอย่างกับคุณแล้วเนี่ย อยู่ในทิศทางของการได้ศึกษาได้เรียนรู้อะไรกันนะคะ ตัวเขาอะคิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะ หมายความว่าแบบ เอาเรื่องของคุณออกไปจากความคิดความรู้สึกได้ยากนะคะ มีเสน่ห์นะบอกเลย แล้วก็คุณน่าจะอยู่ในจุดที่เป็นการเริ่มต้นที่ดีอะในมุมมองของเขานะคะ มีความประทับใจแรกด้วย เป็นจุดที่ดีหมดเลยอะ อืม ในมุมมองที่เขาแบบรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ อ่า มีพลังงานในเรื่องของทัศนคติด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยการ planning หรือการปรับในรูปแบบของมุมมองความรักเรื่องราวโอกาสต่างๆนะคะ มนว่าเป็น ทิศทางของการที่ได้มี คุณสมบัติแบบนั้นน่ะที่เขาเห็นแล้วรู้สึกว่าเออตัวคุณน่าจะตอบโจทย์เขาการไปต่อในระยะยาวกับเขาการที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตเขา partner เขาทัศนคติมุมมองก็ต้องแบบนี้แหละมันมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าขยายมุมมองให้กว้างขึ้นนะคะเป็นจังหวะของการรอคอยหรือบางคนเนี่ยมนว่าเขาอาจจะอยู่ในจุดที่รอคอยคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยนะคะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าพลังงาน outcome เพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันนะ พลังงาน outcome เพิ่มเติมนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นยังไงคะ ไพ่ขึ้นสามถ้วยนะคะ The Moon ค่ะ มีไพ่พลังงานหกไม้เท้านะคะ The Empress แล้วก็มีพลังงาน Justice นะคะ บอกเลยว่าชาวธาตุดินค่ะ มีโอกาส Success กับเป้าหมายที่คุณ plan หรือวางไว้นะคะ ถ้าใครคือ plan ไว้คร่าวๆว่าเอ้ยอยากไปต่อกับความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามานี้นะคะ มนว่ามีทิศทางที่จะได้ไปต่อนะคะ มีความสุขสมบูรณ์อะไรในชีวิตมากขึ้น หรือรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ตอบโจทย์ ได้รับการเติมเต็มในเรื่องราวของความรู้สึกมากยิ่งขึ้นแบบนี้ก็ได้ พลังงานความแฟร์ความยุติธรรมนะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณเองมองหาความยุติธรรมมาตลอดนะคะ การให้การรับการมีเหตุมีผลนะคะ มนว่าอันนี้คือตอบโจทย์คุณมากๆเลยทีเดียวนะ เป็นพลังงานในรูปแบบที่ควรค่าควรคู่แก่คุณนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นจากการเป็นกัลยาณมิตรนะคะ การเป็นเพื่อนฝูงนะคะ หรือเพื่อนฝูงชักนำนำพามาให้ก็ได้ เอ่อ เป็นรูปแบบที่เรารู้สึกว่ามันมีการจะไปต่อได้ในมุมมองในจุดที่เป็นเป้าหมายของคุณนะคะ มีความวิตกกังวลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นไหม มนว่ามี มีความแบบคิดมากอยู่เหมือนกัน พลังงานในช่วงเวลานี้นะคะ น่าจะได้ ได้ทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเองนะคะ เพื่อไปในทิศทางที่เป็นเป้าหมายของตัวคุณ แล้วก็มันหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นองค์ประกอบภายนอกก็ตอบโจทย์คุณด้วยนะคะ สำหรับคนที่เขาเข้ามานะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่เขาอยากที่จะให้คำแนะนำอย่างไรกับชาวธาตุดินบ้างในช่วงเดือนพฤษภาคมครึ่งเดือนหลังนี้นะจ๊ะ ไพ่อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับชาวธาตุดินคะไพ่ขึ้นพลังงาน Queen of Swords นะคะ ความชัดเจนเนาะ เกี่ยวกับเป้าหมายความคิดการกระทำการวางแผนวางแผนสิ่งต่างๆค่ะ The Chariot การมุ่งมั่นตั้งใจเนาะกับสิ่งที่เป็นเป้าหมายนะคะ สิบถ้วยนะคะ ความสุขนะคะ ความสุขสมบูรณ์ การเติมเต็มนะคะ ความเป็นครอบครัว อะไรที่มันเป็นความสมบูรณ์พร้อมอ่ะ อืม ใจฟูอะไรประมาณนี้นะคะ สามไม้เท้า หกถ้วยนะคะ และก็มีพลังงาน สามถ้วยขึ้นมานะคะ โอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่มองว่า ถามว่าคำแนะนำจากไพ่อยากบอกอะไร เหมือนว่าเป็นทิศทางที่อยากให้คุณเริ่มต้นนะคะ จากการเป็นกัลยาณมิตร การเป็นเพื่อนกันไปแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าคุณเองก็อาจจะได้เจอได้เจอใครผ่านจากเพื่อน หรือการไปมี community อะไรใหม่ๆได้นะ เราว่าช่วงเวลานี้เป็นพลังงานของการ celebrate นะคะ เป็นพลังงานของการมีความสุข สิ่งที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจหรือทำอะไรได้แบบชัดขึ้นง่ายขึ้นนะคะ คือความชัดเจนของตัวเอง ความเด็ดขาดชัดเจนนะคะ มนว่าเพราะว่าคุณมีพลังงานดีๆ ช่วงเวลานี้ keep พลังงานความน่ารัก พลังงานความที่แบบว่าอยู่ใกล้ ใครอยู่ใกล้แล้วสบายใจ มีความสุขนะคะ เป็น feeling ที่อยากให้คุณแบบเติมเต็มตัวเองให้ได้แบบนี้ ให้รู้สึกว่าเราเป็นสิบถ้วยเราไม่ได้ขาดเหลืออะไรนะคะ คนที่จะเข้ามาก็มีแต่จะเติมให้เราให้เต็มยิ่ง ยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเข้ามาแล้วไม่ได้ตอบโจทย์หรือผิดจากที่คุณ planning เอาไว้เนี่ยนะคะ หรือที่คุณตั้งเอาไว้เนี่ยมนว่าคุณสามารถที่จะตัดเขาไปจากชีวิตได้นะ มันเป็นลักษณะของช่วงเวลาที่เป็นจังหวะของการรอคอยอะไรสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็พลังงานของ partner หรือมุมมองก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณจะคัดเลือกหรือเลือกสรรได้สำหรับใครที่จะเข้ามาเป็นคู่ของคุณในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันนะ ชาวกรกฎนะคะ ชาวธนู มังกร แล้วก็ราศีตุลนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ